สวัสดีทักทายยามเย็นจ้าทุกคน คลิปนี้นะคะเจี๊ยบก็ มาทักทายเพื่อนๆนะคะ อยู่บรรยากาศนาทุ่งหนองตูบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นข้าวของเจี๊ยบนะคะ ทุกคนกำลังเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ แต่ว่าก็ยังมีเป็นบางส่วนนะคะที่ยัง เก็บเกี่ยวผลผลิตยังไม่ได้เนาะต้องรอกันก่อน ก็จะมีโซนตรงกลางนะคะที่เหลืองแล้วอันนั้นแฟนนะคะ เอาไปดูข้าว อืมก็จะมีเป็นบางส่วนนะคะที่เหลืองแล้ว อืมตรงกลางๆนะคะ ส่วนกลางนู่น ยังอ่อนอยู่ก็มีกำลังกลมอยู่ก็มีนะคะ ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆเนาะ ขากล้องก็ไม่ได้เอามา ถือแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า เดี๋ยวนะคะทุกคน อันนี้นาอยู่นครพนมนะคะ บ้านนาน้อยนะคะ เจี๊ยบก็จะมีนาสองแปลงนะคะ แปลงแปลงหนึ่งนะคะ ก็อยู่ติดกันนะคะ ก็ห่างกันไปประมาณสัก เจ็ดแปดกิโลประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเขตพื้นที่จังหวัดสกลนครนะคะอำเภออากาศอำนวย ก็ทำนะคะ อันนั้นก็ทำไม่เยอะนะคะทำประมาณสามไร่ส่วนตรงนี้ก็จะทำของเจี๊ยบทั้งหมดจะเป็นหกเจ็ดไร่นะคะประมาณนี้เนาะแต่ว่าปีที่แล้วนะคะ ผลผลิตของเจี๊ยบเจี๊ยบไม่ได้ใส่ปุ๋ยหมาก อืมไม่ได้ใส่ผลปุ๋ยหมากแล้วทีนี้ฝนมันดี ฝนตกตั้งแต่เดือนมีนาต้นเดือนมีนามาเลยก็ ประมาณวันที่ยี่สิบนี่ก็เริ่มสูบน้ำออกแล้วตอนนั้นนะปีที่แล้วอ่ะกับแฟนนะคะสูบน้ำออก แต่ปีนี้นะคะเจ๊ไม่ โอ้ยมีปลาน้ำขอนด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวดูว่ามีปลาเยอะไหม ให้น้ามาเอานะ โอ้โหมีปลาน้ำข้อนด้วยนะคะทุกคน ไม่น่าล่ะคะนกถึงได้มาเดี๋ยวเราไป ตรงนั้นเลยนะคะ ให้ชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาของเรานะคะ อืม อืม กล้องสั่นนิดนึงนะคะ ชอบ คือความภูมิใจค่ะ ถึงเจี๊ยบจะไม่ได้หว่าน แต่เราอย่างน้อยเราก็ได้จับกระสอบ ช่วยแฟนนะคะ แฟนจะเป็นคนหว่านส่วนเราก็ หิ้วกระสอบข้าวนะคะแบก เออเขาเขาหมดจุดไหนเราก็เอา <laughs> เอากระสอบข้าวนะคะไปเทให้เขาตรงนั้นนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะโอ้โห ดูนกมากินนะคะ นกมาเล่นมันจะกลายเป็นเม็ดลีบแบบนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะดึงมาทั้งรวงเลยอืม เออ มันจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย เห็นไหม มันจะลีบไปเลยนะคะ ผลผลิตเราก็เสียโหถามว่าตรงนี้เยอะไหมคะทุกคนมันลงมาทีโอ้ มันลงมาทีแบบตรงนี้ไม่ได้เลยนะคะทุกคน มันเป็นเม็ดลีบหมดเลยนี่ ตรงนี้ ไม่ได้เลยสุตรงโซนตรงนี้นะคะนกมากินหมดหมดค่ะทุกคน <laughs> เว้าไทยปนย้อแต่เด้อเออ เว้าไทยปนย้อแต่ เอาภาษาจริงๆของเจี๊ยบก็จะพูดภาษาย้อนะคะ เป็นคนไทยย้อไอ้น้อง ย้อบ้านนาน้อยเจ้า ย้ออำเภอนาว่าคือกันบ้านนาว่าอันเข้ากับเจ้ากับเว้าย้อคือกันแต่ว่าสำเนียงมันบ่คือกันหั่นนะ <laughs> สำเนียงแต่ละหมู่บ้านมันเว้าบ่คือกันแต่เว้าภาษาย้อคือกันค่ะ โอ้โหทุกคนหน้าค่อย ตรงนี้ ตอนแรกจะไม่ค่อยได้ดูนะคะทุกคนคะเจี๊ยบก็จะเดินไปตรงนู้นก็อ้อมไปตรง <laughs> จะไม่เคยได้ ลงมาเนาะ เออก็ เป็นอันว่าปีนี้ผลผลิตของเราที่คาดว่าน่าจะได้เก็บเกี่ยวได้เยอะ ก็ กลายเป็นว่า นกมากินนะคะ พูดแล้วพูดอีกนะคะเพราะว่าปกติน่ะ นกไม่เยอะขนาดนี้นะคะนกไม่เยอะขนาดนี้แต่ปีนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไรสาเหตุอะไรนกถึงได้มากินข้าวเจี๊ยบขนาดนี้นะคะ อืม เยอะมากเลย เดี๋ยวให้ชมฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้ก็ ตอนแรกนะคะทุกคนข้าวออกดีดีค่ะข้าวออกดีมากแต่ทีนี้ ติดที่ว่านกปากห่างนะคะ มาเหยียบ <laughs> มาเหยียบนะคะตรงกลางแฟนก็เลยไปหว่านใหม่นะคะแล้วก็ทักอยู่เอาพี่ไม่ได้หว่านหรอ ที่จริงจะย้ำเขาแล้วว่าให้หว่านเยอะๆเขาก็บอกว่าหว่านเยอะแล้วแต่ทีนี้นกปากห่างมันมาทีละ เกือบร้อยมั้งคะหมู่หนึ่งอ่ะ เออ หมู่หนึ่งมันก็มาทีละเกือบร้อยนะคะช่วงแรกๆที่เราหว่าน ก็มาเหยียบเหยียบเหยียบลงเหยียบลงนะคะตรงกลางๆแล้วก็เลยไม่ออกค่ะเพราะว่าตรงกลางอ่ะมันจะเป็นแบบมีแอ่งน้ำนิดนึงแล้วนกมันก็มากินปลาเนาะ นกมันก็มากินปลาเราข้าวเราก็เลย ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรก็เลยจะเป็นจุดที่แบบว่า ถ้าถ้าเกี่ยวไม่ได้จริงๆเจ้าก็จะให้เขาเว้นไว้เว้นไว้แล้วก็ ให้มัน แก่พอดี ถึงค่อยเกี่ยวนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็ทักทายเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะไม่มีอะไรมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะบ๊ายบายนะคะทักทายจากสาวญ้อนครพนมเด้อบ้านนาน้อยจ้า สาวญ้อนครพนมบ้านนาน้อย เอาซ้ำนี่แหละจ้ะ บ๊ายบาย